เที่ยวน้ำเมาผู้ชายหน้าตัวตนตาแต่เด็กคนที่สวยนักมองผู้ตาตรงหอแก้มเดี๋ยวมาแก้มมาเริ่มกันแต่แค่ได้มาพบเถื่อน้องเป็นคนน่ะใช่เขาบอกใช่เขาใช่เขาบอกสิขอเมาน้ำเมียถ้าบางหลายแต่แท้ที่กินเหล้าบ่มีกินเหล้าสิ่งผู้หนึ่งใส่สิ่งเป็นมันบ่สิ้นที่เป็นมวนสวยกันสิ้นพี่ริงริงไม่เล่าขาว
ดูบรรยากาศตอนเช้า กำลังจะไปแห่นาค ร้อนล่ะ
พี่ริงริงไม่เล่าขาว
ร้อนนะ
สาวขาวคนที่ชอบอะไร
ร้อนนี่
เมียที่นี่เมียช้างเมียไทยเมียที่นี่เมียช้างเมียไทยคนที่ชอบอะไรขอให้บอกมาโซดาหรือว่าเราดอกโซ
ฮะ สวยโทรศัพท์พี่
ดื่มเหล้ามา
ฮะ สวยโทรศัพท์พี่นะ
ดื่ม แค่น้ำจะมีโอกาสเลย
สวยไปเลยเดี๋ยวรถแห่ไหม
อันนี้เอาดีเมียฉันทั้งหลายแต่แท้เขาไม่โต
เลยดูบรรยากาศตอนเช้า
ที่ มา ผมหลงรักผู้หญิงชอบเมา
ถ่ายคนรุกเนี่ย
คอยคิดเบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคน
ไม่กลัวไม่กลัว เออตายครับ
ใคร จะว่า
มึงเก่งไม่ว่าแล้ว
คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเอามาบัว ใครว่าสองคนเกเรดื่มเหล้าเมาซี ลาพี่ลง
โอ้
ดู
โอ้มีชุดทีมอีก
คอยรัก
โอ้โหมีชุดทีมอีกเหรอ
ไอ้นี้สิคอยรักคุณมันนี่ให้แม่เด้อทุกคนโอ้
มวนมวนมวน สวย มวนซืนมวนซืนเดี๋ยวไปพ่อยด้วยกัน เดี๋ยวไปพ่อยกัน ผมถ่ายเป็นวิดีโอ เลยทำไปเด้อ เอออายงานเลยเนาะพี่เนาะ
ไอ้สิว่าตีแต่มองเทวดาไอ้สิว่าตีแต่มองเทวดาที่โกหก
ฮะ เยอะ เออเอา เยอะเยอะ
บ่ต้องแต่งงานบ่ต้องอยากใช้ที่มันดูแลบ่ต้องอยากใช้ที่มันดูใจบ่แม่นนะสาวสาวสาวสายตามองสว่างธรรมชาติคนเราเกิดมาสงสัยชีวิตชะตาบ่พบหญิงงามดอกผู้หญิงที่เมาเช้ากักเย็นก็กักเช้ากักเย็นก็กักเป็นหน้าที่ที่
ไหวครับ
พวกเราเพียงความสนุกที่คงความสุขที่ไป อันที่เราละเมามาให้กวนเพลงวันผู้แทนวัน
รู้เรื่อง เออ แม่ครัวดีแม่ครัวดี เออแอลกอฮอล์ลงแล้วก็ดีดใหญ่เลยนะแม่ครัวนี่ โอ้ โอ้พี่ทำไมสวยแท้พี่ ฮะพี่น่ะทำไมสวยแท้พี่สาวผมอ่ะ ดูใส่เสื้อยีนนี่ทำไมไม่ใส่กางเกงยีน
แก้วตา
ทำไมใส่กางเกงยีน
กางเกงยีนของยายยู
โอ้ย
ใส่อันนี้แหละ เป็นไทย
เออ
เอาเขมรหรือเปล่า
อืม อืม เอออย่าเพิ่งเบี้ยวเด้อเอาแบบกึ่มๆพอนะพี่นะ
เออไม่กินตั้งแต่6 โมง
เออเอากึ่มๆพออย่าเอาหนักเกินเดี๋ยวไม่ถึงวัด
ที่พกอันนี้แหละเนี่ย
เออ
พกยาดมแล้วพกยาดมแล้ว
ให้มันได้ถึงวัดไง
เออขาเขาบอกการพนันกันนะว่าขากลับเลยโอ้ย
เข้าใจไหม เออ ให้มันได้ถึงวัดนะ โอ้ชุดเตรียมพร้อมนะเมื่อเช้าผมแวะไปประมาณจะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เห็นแบบเปลี่ยนแหวกล้างจาน
จะบอกเอาน้ำเวงไปไหนเนาะ
แต่ไม่ได้เอาเก้าอี้ลง
ครับ
ว่าไม่ได้ขาย
เลยพอดีผมแวะไปผักบุ้ง ไอ้ทั้งกะเพราไง
เออ
เดี๋ยวรอชุดหลังครับ
เออไม่อยากไม่อยาก จะมีกวางตุ้งเอาไปให้เยอะไปให้
เดี๋ยวรอเบี้ยก่อนยาย
นั่นแหละถ้ามีก็เอาไป
ใบ ไอ้ผักกาดเขียวอะไรใบมันใหม่หมดเลย ก็ชี้ผมใบใหม่หมดเลย ไม่รอด มันร้อนโพดพอฝนมาโอ้ย
ก็ยังชั่วแล้วไม่ใจเขาไปเฮ้ย
ใช่ มันไม่ไหว
ไม่ใจเราไม่
เดี๋ยว ยายถ้ามีเดี๋ยวผมบอก
เอาไปให้ที่บ้านเลย
ครับเดี๋ยวผมบอก
ป้าฉันเอง
โอ้อันนี้ลองพื้นกันใช่ไหมเนี่ย ลองพื้นกันใช่ไหม
ไม่ได้เต้นกับเขาหรอก
อ๋อนี่ใช่
เมา
เอางานไม่ได้ทำนี่
เพราะว่า
งานยุด
กลัวอานุ หยุดเองหนอ ก็บ้านจะพ่วงตุ้ม
จะให้พี่ไปทาสีทาอะไรว่าไอ้พวกนั่นลูกเจ้าของบ้านก็สีกระจกแตกหมดจะมาบอกว่าโอ้ยจะให้ไปทายังไง
เขาโรยท่วงเขา ฮะเขาคิดว่า แม่ท่วงเขาคิดว่าถ้า ได้หมดก็ตายยังนะอ๋อเขาโทรมาไม่คิด
เลยว่าไปดูที่หนึ่ง บอกไปทีกระจกวงกบแตกหมด
ตาย
เจ้า เอาเดินไปไหนเลย เอารถแห่ใครมานาย เอารถแห่ใครมา เอารถแห่ใครมา รถแห่น่ะเอาของใคร โอ้ได้เสื้อสีขาวเนาะ สวัสดีครับยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย สู้ไหม สู้ไหมสู้ไหม สู้เดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่รองเท้าผ้าใบมาเลย บ้านงานนะครับผม เดี๋ยวตอนเมาเด้อเดินได้ไทย โอ้ยทำงาน อยู่ ปทุม นนท์สมุทรปราการงานเยอะ งานหลาย ไม่มีเวลามาหรอก ถ้ามาก็มาปีหน้ามาเกณฑ์ทหาร ถ้ามาปีหน้ามาเกณฑ์ทหาร
หัวเจ้าหัวจบ
ชอบจังเลยแม่บ้านที่นี่เอวดีทุกคนเลย โอ้ ยาวไป เฮ้ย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 